เออเพิ่งรู้ครับ เพราะว่าเออสมาชิกมาถามก็เลยรู้ว่า Messenger Chat หาตัวเองได้ด้วยนะครับ เหตุเกิดจากการที่สมาชิกเอ่อโทรมาบอกว่า
Messenger มีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
Messenger เนี่ยนะครับแอป Messenger ไม่ว่าจะบนเป็นบนเอ่อ iPhone Android หรือเราผ่านหน้าเว็บนะครับ อยู่ๆเขาลองไปที่การค้นหาแล้วค้นหาชื่อตัวเองดู สามารถค้นหาเจอ แล้วถามผมว่าเขาค้นหาชื่อเราเจอแล้วไว้ทำอะไรครับ คือเขาไม่ได้ไปต่อ ผมก็เลยบอกว่าเออแป๊บหนึ่งนะครับเออแต่ว่าพอดี Messenger มันมีเรื่องของรายชื่อข้อมูลที่สนทนากันนะครับ ผมก็เลยต้องขออนุญาตปึ้ง อ่ะปึ้งมาสิปึ้งอ่ะ
เมนู TalkBack
ซ่อนหน้าจอนิดนึง
อธิบายอ่านจากคัดลอกไว้การค้นหาซ่อนหน้าจอ
อ่าซ่อนหน้าจอตึ้ง
Pixel Launcher
แล้วก็น่าจะซ่อนหน้าจอแล้วเนาะก็ก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวเนาะ
เมาที่ที่
อ่ะ
Messenger มีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
ผมก็จะเข้าไปที่แอป Messenger อ่ะขอเข้าไปนะครับ
Messenger
อันนี้ผมสาธิตครับผม
ข้อความใหม่จาก
อันนี้ผมสาธิตบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ จริงๆก็ไปลองบน iOS แล้วก็ลองบนหน้าเว็บ เออเขาก็ เออแชทหาตัวเองได้จริงๆด้วย สมาชิกบอกว่าเขาลองที่ไปเสิร์ชหาปุ่มอะไรเนาะ
ข้อความใหม่ค้นหา
ค้นหาค้นหาเนี่ยครับ พอเจอค้นหาแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง อันนี้ผมใช้ Talkback อ่ะ
ข้อความใหม่จาก ข้อความค้นหา
เดี๋ยวนะครับอ่ะค้นหา หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทยแสดงรายการที่หนึ่งจากหนึ่ง
อ่า แป้นพิมพ์ขึ้นมา แล้วใช้ป้อนข้อมูลด้วยเสียงหรือพิมพ์
สระอาหน้าต่างสอเสือ
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ
รอเรือนอหนู
นอหน
นอหนู
ู
นอหนู
สระ
สอเสือ
สระอา
ทอทหาร
อ้าวสระอาสิ
สระอา
อ่า
สระข้อนอหนูแสดงยอยักษ์ยอยักษ์หอหีบหอไม้หมวน
ยอ ยอยักษ์ อ่ามอมามออ่ามอม้าเนี่ยครับ
งอแสดงงอ แสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากแปดแสดงรายการที่
เขา เนี่ย เดี๋ยวนะ
ข้อความกลุ่มอยู่นายหมอคอมสิทธิโชคอยู่ในรายการ
คือ คือผลการค้นหาเนี่ยครับ
ข้อความกลุ่มนายหมอคอม
เนี่ย
นายหมอคอมสิทธิโชคนายหมอคอมสิทธิโชค
เออ ก็เจอชื่อตัวเรา สมาชิกบอกว่า แล้วเขาเอาไว้ทำอะไรครับ ผมเลยบอกว่า เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตลอง หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป ปึ๊บ
ย้อนกลับกลุ่มซ่อน
เข้ามาแล้วนะครับ ก็ เออ ย้อนกลับ ปัดขวามา
รายละเอียดทะเรศกลุ่ม
ขวามา
ไม่มีป้ายกำกับนายหมอคอมสิทธิโชคอยู่ในรายการ
ขวามาอ้าว อ้าว ก็คือแชทหาตัวเองได้เลยนะครับ ผมใช้ Messenger ก็คือตัวผม นายหมอคอมสิทธิโชค แล้วค้นหานายหมอคอมสิทธิโชค เพื่อ เอ่อ ไปที่
ไม่มีป้ายกับข้อความช่องแก้ไขไม่อยู่ในรายการ
ช่องแก้ไขก็อยู่ด้านล่างกดเข้ามา เปิดแป้นพิมพ์
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทยวอแหวนวอแหวน
พิมพ์อะไรไปมั่วๆแล้วกัน
นอหนูนอหนู
อ่า
บอใบไม้บอใบไม้
อ่า แล้วกดที่
ลอลิง
อ่า
ใช้การพิมพ์ด้วยเสียงแนบกำลังแก้ไขอีโมจิส่งกลุ่ม
อ่า ส่งไปตุ้ม
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทยถ่ายภาพกลุ่มคุณส่งวนพ
อ่ะ ส่งไปแล้วด้วย คือ เอาโฮมออกมาก่อนดีกว่านะ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว Pixel Launcher
เดี๋ยว เดี๋ยว มา เล่าสู่กันฟังนิดนึง แสดงหน้าจอกลับคืนมาก่อน
เมนู อธิบายรูปอ่านจากรายการคัดลอกไว้การค้นหาในแสดงหน้าจอ
แสดงหน้าจอปุ๊บ อ่ะกลับมาที่หน้าจอ
Pixel Launcher
Pixel Launcher Launcher ของผมแล้วกัน ก็เลยได้ข้อสรุปกับเพื่อนสมาชิกที่โทรเข้ามาสอบถามบริการหมอคอม ซึ่งผมเองก็ต้องบอกว่า ปกติค้นหาหรือเอ่อแถบผู้คนเนี่ย ผมก็ไปค้นหาคนอื่น แล้วก็พิมพ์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 คุยคุยเสร็จปิดแอป แต่เพื่อนสมาชิกบอกว่าอยู่ๆเขาอยากค้นหาชื่อตัวเอง ก็เลยค้นค้นอ้าวค้นเจอค้นเจอกดเข้าไป แล้วมันทำอะไรล่ะ ผมก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองครับอ่าไม่ว่าจะเป็นบน iPhone หรือ Android นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเออแล้วมันก็ให้เราเออแชท คุยกับตัวเองได้ ผมสมาชิกก็เลยถาม แล้วเขาให้เราแชทกับตัวเองเพื่ออะไรครับ ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าบางทีเราอาจจะมีพวก ข้อความอ่าหรือจะเป็นความรู้อ่ามีเทคอะไรต่างๆ สามารถที่จะเออรูปภาพด้วยเนาะรูปภาพ แต่ว่ามัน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 ก็จะย้อนตามวันเวลาเลยอะข้อความเสียงเนี้ยส่งไปให้ตัวเองได้อ่าเก็บไว้ เพราะบางทีบางทีบางคนนะครับ อยากจะเก็บข้อมูลอะไรไว้ ส่งไปทิ้งไว้ที่เพื่อนเพื่อนก็งงว่าส่งมาให้ฉันทำไมเหรออ่าเหมือนเป็นคลังเอาไว้นะครับผมอ่าก็สรุปว่า แอป Messenger สามารถค้นหาตัวเองเอ่อค้นหาตัวเองนะ ได้แล้วก็ส่งแชทคุยกับตัวเองได้ เอาเป็นข้อมูลที่อยากจะเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่รู้แล้วต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครยังไม่รู้เผื่ออยากที่จะเออมีบทความดีๆ มีข่าวสารดีๆ แต่ว่าอยากจะเก็บไว้อ่านเองอ่ามีความรู้ดีๆ ก็ก๊อปมาแล้วก็มาแปะไว้ใน Messenger แล้วก็ส่งให้ตัวเองอ่าส่งให้ตัวเองจะได้ไม่ไปกวนอ่าในส่วนของเพื่อนคนอื่น หรือไปเก็บไว้ในโน้ตไปเก็บไว้อะไรก็เก็บไว้ใน Messenger ในแชทของตัวเอง แค่อย่างเดียวอย่าลืมอย่าลืมว่าเก็บข้อมูลอะไรดีๆไว้ในแชทตัวเองแล้วไม่เผลอลบลบแชทของตัวเองทิ้งไป อันนั้นก็ยุ่งนิดหนึ่งนะครับ เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันจากการรับบริการหมอคอมที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ เมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ สมาชิกก็มาสอบถามผมเองก็เลยเลยได้เอ่อทดลองไปด้วยว่าเออแชทกับตัวเองใน Messenger ก็ได้ด้วยนะ ไม่มีใครคุยด้วย คุยกับตัวเองก็ได้ ลาไปก่อนแล้วครับ ผมสวัสดีครับ